เดินทางกันมาถึงวันสุดท้ายของสัปดาห์สำหรับการเทรดทองคำกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชท็อป FBS ชลบุรี วันนี้ก็จะมาให้บทวิเคราะห์กับทุกท่านเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับการเทรดทองคำสำหรับบทวิเคราะห์ของเมื่อวานครับโค้ชได้ให้บทวิเคราะห์ไว้ว่าสามารถเทรดได้ทั้งสองทาง และได้ให้จุดแนวรับแนวต้านเอาไว้ หากท่านใดเปิดสถานะตามแนวรับแนวต้าน ก็สามารถทำกำไรได้ทุกท่านแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ในวันนี้เรามาดูกันว่าทิศทางของทองคำจะไปในทิศทางไหน หรือควรจะเปิดสถานะที่บริเวณใดกันนะครับ เรามาเริ่มจาก Time Frame H4 ในกรอบเทรนราคายังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนขาลงอยู่ กรอบกับ RSI 46.48 ซึ่งบอกสถานะของราคาอยู่ในช่วงของ sideway ในเทรนขาลง ฉะนั้นราคาของทองคำก็มีโอกาสที่จะ swing trade อยู่ในกรอบที่โค้ชจะให้ไว้นะครับ เรามาดูกรอบเทรนของราคาใน Time Frame H1 ในกรอบเทรนของราคาที่เป็น swing trade โค้ชก็จะให้แนวรับไว้ที่แนวรับแรกคือ 1,664 แนวรับต่อมา 1,659 และแนวรับสุดท้ายคือ 1,656 ในกรอบการ buy โค้ชจะให้ stop loss ไว้ที่ 1,653 ครับ และในกรอบการ sell โค้ชก็จะให้จุด sell ไว้ที่บริเวณ แนวต้านแรก 1,678 แนวต้านต่อมา 1,686 และแนวต้านสุดท้าย 1,692 และจะให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,695 ในการเทรดในวันนี้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงของวันสุดท้ายของสัปดาห์ และราคาจะมีการปิดตลาดลงไปนะครับ แต่ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ยังมีการซื้อขายทองคำอยู่ และในวันจันทร์อาจจะมีการเปิด gap ได้สูงนะครับ เนื่องจากราคาตอนนี้อยู่ในสถานะ sideway ฉะนั้นวันนี้ควรจะเทรดให้จบเป็นรอบๆนะครับ ไม่ค้างออเดอร์กันข้ามสัปดาห์สำหรับท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วย และขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ